ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมี เหยื่อมารีวิวนะครับ และจะแชร์ประสบการณ์ที่ว่าเคยไปออกไม้ไหนที่ว่า ใช้ติดตัวมาครับ ว่าไม้ไหนหมานไม้ไหนไม่หมาน แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็มีแบบไหนบ้างนะครับ ส่วนผสมอะไรยังไงก็จะแชร์ ให้นานาได้ รับชมกันนะครับ ว่าสูตรไหนดี แล้ว สูตรไหนมาผสมกับสูตรไหน เรียกปลาให้เข้าเร็วนะครับ ให้เรียกปลาได้ดี แตกตัวได้ดีนะครับ แล้วก็จะมาบอกกันอีกทีนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นเสียเวลาการเสียเวลา ไปรับชมกันเลยนะครับนานา นี่ครับ อัตราส่วนแรกของเราก็จะเป็น ผมก็จะใช้เป็น ลำบ่มตัวนี้นะครับ ลำบ่มชิปนะครับตัวนี้ ลำบ่มชิปก็จะเป็นถุงละกิโลนะครับ ผมอัตราชั่งเรียบร้อยแล้วถุงละกิโล ผมก็ผสมตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ก่อนเราก็จะดูหมายก่อนว่า หมายนี้จะผสม ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนนะครับ จะใส่เยอะหรือใส่มากก็ตามที่ว่า นานาชอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกก่อนนะครับ ว่ามีวิตามินซีหลายอย่างที่ว่าผสมอยู่ใน ตัวลำบ่มนี่นะครับ ที่ผมผสมลงไปนะครับ ก็จะมีหลายอัตราส่วน ก็จะมีวิตามินซีหลายอย่างที่ว่าอยู่ในลำบ่มตัวนี้นะครับ ก็ที่ผมผสมลงไปก็จะมีวิตามินซีหลายอย่าง 3-4 อย่างประมาณ4อย่างนะครับ ที่ผมได้ผสมลงไปนะครับ อยู่ในตัวนะลำบ่มนี้นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมผสม แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็น ลำบ่มขนมปังนะครับ เป็นลำบ่มขนมปัง ตัวนี้ก็จะ ทำให้เหยื่อแตกตัวได้ดีนะครับ ใช้แทน พวกกะทิสดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นจำเป็นไปผสมกะทิอีกนะครับพอใช้ตัวนี้ไปก็สามารถผสมกับลำบ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลำบ่มขนมปังครับ กลิ่นหอม หอมนวลออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ก็ไม่เปรี้ยวมากนะ เพราะว่า ตอนนี้กลิ่นน่าจะคงที่แล้วครับ เพราะว่าการหมักก็ นานไม่มีเสียนะครับ ไม่มีเสียไม่มีขึ้นรานะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ ก็เราก็เอาไปผสมกัน แล้วแต่อัตราส่วนที่นานาชอบกัน ก็ต้องดูอากาศว่าชอบเหนียวชอบแบบไหนบ้างเราก็ใส่กันไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่2นะครับ ครับตัวที่3ที่ผมจะแนะนำก็เป็น ลำบ่มมะพร้าวเขียวนะครับ ลำบ่มมะพร้าวเขียว ตัวนี้ก็จะมีวิตามินซีหลายอย่างที่ว่าได้ผสมลงไป อัตราส่วนอยู่ในนี้ก็สัก5อย่างได้อยู่มั้งครับที่ผมผสมลงไปนะครับวิตามินซีที่ว่าเรียกปลาเข้าดีนะครับ กลิ่นเขาจะหอม หอมหอมออกนวลๆใช้หมักกับลำบ่มได้นะครับถ้านะ ได้ซื้อไปแล้วก็เอาไปผสมกับลำบ่ม กลิ่นก็จะหอมเลยครับเรียกปลาได้ดี แต่ว่าถ้าเป็นผมจะไปผสมที่หมายทีเดียวนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ประยุกต์ใช้เอา เราก็จะได้รู้เลยว่าหมายนี้ มันชอบกลิ่นแรงหรือกลิ่นเบาใช่ไหมครับเราก็ค่อยผสม อยู่หน้าหมายทีเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ลำบ่มมะพร้าวเขียวนะครับ ที่แนะนำนะครับ ใช้ได้ดีนะครับตัวนี้ กับขนมปังนี่ก็ใช้ดีนะครับ อันนี้ตัวที่3นี่ตัวที่4นะครับตัวนี้ก็เป็น หัวเชื้อเหยื่อหมักนะครับ ตกปลาเก็ดได้ทุกชนิดนะครับตัวนี้ กลิ่นหอมกลิ่นแรงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น พระเอกของงานเลยนะครับ เป็นตัวเรียกกลิ่น ปลาเล็กปลาใหญ่แล้วก็ เรียกกลิ่นให้ปลาเข้ามา หาเหยื่อเราได้ดีเลยครับตัวนี้ ส่วนผสมในนี้ก็ หลายอย่างนะครับ ก็ถือว่า พุทธคุณเขาก็สุดยอด 7-8 อย่างนะครับวิตามินซีในนี่ กลิ่นแรงเป็นหัวเชื้อนะครับ กลิ่นหอม ถ้ากลิ่นเข้าไปในคลิป ได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะกลิ่นหอมมากเลยครับ ส่วนผสมหลักเลยเราก็ดูอัตราส่วนเอา ว่าเราจะผสมประมาณไหนครับถึงไหน ถ้าหมายแดดแรงๆก็ไม่ต้องจำเป็นใช้เยอะนะครับใช้สกิดเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าฟ้ามืดครึ้มอะไรอย่างนี้เราก็ ใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันปรับมันเปลี่ยนเราก็ใช้กันได้เราก็ใส่เยอะเข้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าจะทำให้ กลิ่นแตกตัวให้ปลามันได้กลิ่นเร็วนะครับ เราก็จะเข้าไวกว่าเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ก็สุดยอดนะครับหัวเชื้อ เหยื่อหมักสูตรน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลานะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีอยู่4อย่างนะครับ ที่ ผมมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าเคยเอาไปใช้แล้วก็ ปลาเข้าดีนะครับนานาก็ สนใจก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ จะได้ปลาเข้าเยอะๆเหมือนที่ผมเคยได้นะครับตามที่ผมได้ลงคลิปให้ดูนะครับนานา ก็ จะ สอบถามก็ คลิกสอบถามมาได้ตามในคอมเมนต์เลยนะครับ เพราะว่าผมก็จะตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาถามได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ออกหมาย วันเสาร์อาทิตย์เวลาพักผ่อนนะครับ ชิวๆนั่งชิวๆตามหมายนะครับ ลมเย็นๆนะครับ นั่ง ก็จะได้ feel ไปอีกแบบอย่างครับนี่ครับ ของเรา ก็จะมีส่วนอัตราส่วนอยู่4อย่างนะครับ ที่เราใส่กัน ที่เราใช้กันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลานะครับ ทักทายกัน เวลาค่ำๆนะครับ ไงก็สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับนะ ก็ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ กราบสวัสดีครับ